ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จ่านะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่ต้องอีหยังมากมายครับพี่น้องนะพบพ้อกับพี่จ่าตอนบรรยากาศดึกๆคือเก่าครับนะตอนนี้ประมาณเกือบ ทุ่มกว่าๆครับผมนะประมาณทุ่มกว่าๆมื้อนี้พี่จ่ามีเมนูเด็ดนะครับแนวบ้านๆที่จะมานำเสนอนะพี่น้องเคยกินบ่ครับ อันนี้เป็นเป็นลาบเทาครับ นะเป็นลาบเทา นี่ครับผม ลาบเทาหรือ สาหร่ายน้ำจืดครับผม นะ ลาบแซ่บๆนะครับเนาะ มาอย่าขวมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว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 ผมเขย่าไมค์ก่อน ผมย่านมันขวมไหมมามันอาจจะมืดเล็กน้อยกับบ้ากันนะพี่น้องเนาะมา บรรยากาศในครัวก็ครับนะบ่ต้องอย่างมากมายดอก แล้วก็หน้าเพิ่นเฮ็ดอัน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับอันนี้เป็นแบบแกงแกงเผ็ดนะครับนะนี่เป็นแบบแกงเผ็ดเอามาแกมพร้อม อุ่นใจทุกครั้งที่มีข้าวเหนียวพี่น้อง มาครับเขาอย่างงี้ครับผม เขาอย่างงี้ตุยเข้าไป ผมมักนะครับเนี่ยลาบเทาเนี่ย ผมมักครับผม สำหรับ เครื่องมันนะครับนะ อ่าก็มี มีหอย นะครับตัวนี้เป็นหอยเป็นหอยจูบครับผมหรือหอยขม นะ มีถั่ว นะครับแล้วก็มีมะแว้งนะครับมะแว้งเครือขมๆครับแล้วก็มีตะไคร้แล้วก็มีข่าครับผม แล้วก็น้ำที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับนะเป็นน้ำป่นปลาครับ ป่นปลาเป็นป่นปลาคอ นะป่นใส่แซ่บๆครับพี่น้อง นี่ครับตักเข้ามาแล้วก็ซดอย่างเดียวผม บอกแว่งเอาผมภาษาใจ แกงน้ำไม่สมหน้า นะครับตำเครื่องใส่ แซ่บคือเขาเพราะว่าน้ำไม่สมเฮ็ดเอง ข้าวยำนะครับ บอกแว่งมันแตกในปากนะกลุ่มอำลำ แล้วแต่คนมักนะพี่น้องนะ บางคนก็บ่มัก เอาแกงน้ำไม่สมหน้ามาตัด นี่ครับผม คำใหญ่ๆไปเลยครับผม ผู้บางคนก็บ่เคยกินนะ ขออนุญาตจดนำ แน่นด้วยเครื่องอะพี่น้อง โคตรแน่นอะ ลูกโดด คำง่ายๆเครื่องแน่นๆ โอ้ เมนูนี้ผมไม่ได้กินนานแล้วนะพี่น้อง นะครับลาบเทาเนี่ยหลายปีแล้ว มากินรอบนี้แล้วสะใจดีครับผม เครื่องแน่นๆเครื่องหนักๆ โอ้เบิดบนนะพี่น้องเต็มถาด เฮ็ดเต็มถาดเลยผม บักแว้งนะครับเนื้อแตกเนื้ออย่างตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนบักแว้งแตกครับผม <laughs> บักแว้งเครือครับนะ มากันนี่ขมเป็นซังครับ ขมเป็นซัง บกไปหลายเตือพี่น้อง อิ่ม นะเราขอคำสุดท้ายนะครับนะขอคำสุดท้าย เต็มพระถาด นะเต็มพระถาด กินหนักไอเดีย อันนี้ผมเฮ็ดสุกนะครับนะ ผมลวกน้ำเรียบร้อยแล้วพอแล้วครับพี่น้องนะครับเหลือนะเหลือ พออิ่มนะครับเอาไว้กินมื้ออื่นเช้านะครับเนาะ นะเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นเช้านะครับ ถือว่ากินแซ่บนะครับนะแล้วก็ถือว่ากินค่อนข้างจะสะใจจะคำแง่ๆกันเลย นะครับนะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆครับพี่น้องนะครับเมนูบ้านๆที่หากินได้บ่ง่ายนักนะครับนะถามว่าหากินได้บ่มันหากินได้ครับพี่น้องนะส่วนมากมันอยู่น้ำจืดแล้วก็อยู่น้ำค่อนข้างที่จะสะอาดครับผมนะถ้ามองใดที่มันน้ำบ่ค่อยสะอาดมันบ่อยู่ครับนะแล้วก็อยู่น้ำลึกๆครับพี่น้องนะครับนะส่วนสีได้แต่ละ แต่ละกำนะครับนะต้องลงไปเท้าอยู่ข้างล่างใต้น้ำครับผมถือว่าเป็นเมนูที่ บางคนบ่เคยกินเลยนะ ผมบอกเลยเมนูเนี่ย บางคนบ่เคยกินเลยกับกับบ่ว่ากันนะครับเนาะอันนี้มันก็เป็นอาหาร ผมก็กินมาโดนแล้วล่ะนะครับเนาะกินมาหลายปีแล้วตั้งแต่น้อยๆพุ่นละนะครับ เป็นเมนูที่ผมมักนะอีกเมนูนึงเลยนะครับ เมนูเทาเนี่ยนะลาบแซ่บๆปกติผมจะ ผมจะป่นปูใส่พี่น้องนะมื้อนี้มันบ่มีปูมันมีปลาค่อแต่ผมเลยป่นปลาค่อใส่อันนี้เฮ็ดเองนะครับนะทุกอย่างเฮ็ดเองเบิดครับผม นะบ่ต้องอีหยังมากมายหรอกนะพี่น้องเนาะ ก็คือเก่าแหละครับนะเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของพี่จ่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับผมนะเอาพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเนาะพี่จ่าขอตัวจบการได้ทำเมนูนี้แล้วครับเดี๋ยวมื้ออื่นนะมาทา พบกันอีกเที่นึงว่าพี่จ่าจะมีเมนูอหย่างมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็ได้อื่นน้ำลายน้ำเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทนะครับ สวัสดีครับผม
Linda, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.